คุณกำลังฟัง lumpsum พอดแคสต์ lumpsum สนับสนุนทุกเป้าหมายชีวิต
สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับ SumMoney เล่าเรื่องเงินให้เป็นเรื่องง่าย by lumpsum กับเก๋เก๋ดารินปริญญากุลค่ะ พบกันกับ episode แรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ซึ่งในปีนี้ค่ะ เก๋จะนำเสนอซีรีส์ใหม่นะคะ ว่าด้วยหนังสือเปลี่ยนชีวิตค่ะ สาเหตุนะคะ ก็เนื่องจากตลอด สาม ปีที่ผ่านมาค่ะ เก๋ก็ได้มีการอ่านหนังสือเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเนี่ยเยอะมากๆนะคะ แล้วก็พบว่ามีหนังสือดีๆที่มันสามารถเปลี่ยนความคิดแล้วก็เปลี่ยนชีวิตทางการเงินของตัวเองไปเลยเยอะมากเลยนะคะ ก็เลยคิดว่าอยากจะเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังเป็นซีรีส์ใหม่ในปีนี้ค่ะดังนั้นนะคะ สิบสอง episode ที่จะเกิดขึ้นในปีนี้สำหรับ SumMoney นะคะ ก็จะว่าด้วยเรื่องหนังสือการเงินดีๆที่เปลี่ยนชีวิตเก๋มาแล้วนะคะ แล้วก็เก๋ก็หวังว่ามันจะมีบางเสี้ยวบางส่วนนะคะ ที่จะเปลี่ยนชีวิตทุกคนได้เช่นเดียวกันค่ะ ใครที่สนใจเรื่องราวเกี่ยวกับหนังสือการเงินนะคะ ก็อย่าลืมติดตามกันให้ครบทุก episode เลยค่ะเรามาเริ่ม episode แรกนะคะ ของซีรีส์หนังสือเปลี่ยนชีวิตกับหนังสือที่ชื่อว่าถอดรหัสลับสมองเงินล้านค่ะ ชื่อภาษาอังกฤษนะคะ คือ Secrets of the Millionaire Mind นะคะ เขียนโดยคุณ T. Harv Eker ค่ะ เล่มนี้นะคะ เป็นหนังสือที่เปลี่ยนชีวิตการเงินของหลายๆคนมาแล้วนะคะ แล้วก็เป็นหนังสือที่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะมั่งคั่งร่ำรวยเนี่ย ควรอ่านเป็นเล่มแรกๆเลยด้วยซ้ำเพราะว่าหลักการของคุณ T. Harv Eker นะคะ ก็คือเรื่องของแผนผังทางการเงิน หรือว่า The Money Blueprint นะคะ เรียกง่ายๆว่าเป็น mindset ทางการเงินนั่นแหละ คือสิ่งที่อยู่ภายในหัวของเรานะคะ จะเป็นตัวบ่งบอกว่ารายได้ของเราจะเป็นเท่าไหร่ รายได้เนี่ยมันจะเติบโตไปจนถึงระดับที่ตัวเราเนี่ยเติบโตไปได้ พูดง่ายๆนะคะ เราจะต้องมีความสามารถที่มากพอที่จะดูแลเงินจำนวนมาก หรือว่าถ้าจะเปรียบเทียบนะคะ เก๋ชอบเปรียบเทียบเป็นถังค่ะ ที่มันใหญ่พอ ซึ่งถังที่ว่าเนี่ยก็คือ mindset ทางการเงินของเรานั่นเอง มีตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเจนนะคะ สำหรับคนที่ถังการเงินเล็กกับถังการเงินใหญ่นะคะ ก็คือคนที่ได้ลาภลอยจากการเสี่ยงโชคค่ะ โดยที่ศักยภาพของเขาเนี่ยยังไม่ได้ถูกพัฒนา คุณจะเห็นว่าถึงที่สุดแล้วนะคะ เขาก็จะกลับมามีเงินเท่าเดิม ส่วนคนที่พัฒนา mindset ของตัวเองแล้วค่ะ แม้ว่าเขาจะต้องล้มละลาย หรือว่าต้องหมดตัวกลับมาเริ่มนับศูนย์ใหม่นะคะ ก็จะกลับมาร่ำรวยได้ในทุกครั้ง คนทั้งสองแบบนี้นะคะ เราได้เห็นอยู่จำนวนมากในสังคมปัจจุบันหรือสำหรับคนที่คิดว่าเฮ้ยทำไมบางทีเราก็ขยันแล้วนะ เราก็พยายามแล้ว แต่ว่าการเงินเนี่ยมันไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวังสักทีนะคะ นั่นก็อาจจะเป็นเพราะว่าแผนผังทางการเงินหรือ mindset ด้านการเงินในสมองของเราเนี่ยยังเป็นแบบคนถังแตกอยู่ก็ได้ เกียรติชอบเปรียบเทียบนะคะว่ามันเป็นเหมือนการปลูกต้นไม้ค่ะ ถ้าเกิดว่าผลของมันไม่อร่อยเนี่ยเราก็ต้องไปบำรุงแล้วก็ไปแก้ไขที่ดินหรือว่าการใส่ปุ๋ยนะคะ ไม่ใช่ไปตกแต่งกิ่ง หรือ ถ้าเกิดสมมติเราอยากกินมะม่วงนะคะ เราก็ต้องปลูกต้นมะม่วงค่ะ ไม่ใช่ว่าเราไปปลูกถั่วงอก แล้วก็หวังให้มันออกลูกมาเป็นมะม่วง ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ค่ะ การเงินก็เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเกิดว่าปัจจุบันการเงินของคุณยังไม่ดี ต้องไปแก้ไขที่ระดับของความคิดค่ะ บรรดาความรู้หรือว่าเครื่องมือทางการเงินต่างๆเนี่ยมันเป็นเรื่องภายนอก ซึ่งถ้าหากว่าเราไม่แก้จากภายในนะคะ ก็ไม่มีทางเลยที่การเงินของเราจะดีขึ้นได้ในหนังสือถอดรหัสลับสมองเงินล้านเนี่ยก็ได้พูดถึง สิบเจ็ด ข้อคิดของเศรษฐีสมองเงินล้านค่ะ เก๋ก็อยากให้ทุกคนได้ฟังแล้วก็เอาไปตรวจเช็คดูนะคะว่าคุณมีความคิดแบบเศรษฐีหรือคนถังแตกกันแน่ ซึ่งในหนังสือนะคะผู้เขียนก็ออกตัวไว้ค่ะว่าคำว่าคนจนกับคนรวยเนี่ยไม่ได้เอามาบูลลี่นะคะ แต่ว่าเอามาใช้เพื่อเปรียบเทียบให้มันเกิดความชัดเจนระหว่างความคิดสองแบบค่ะ ก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะดูแคลนคนจนแต่อย่างใด ขอให้ทุกคนเข้าใจตรงกันด้วยนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะว่า สิบเจ็ด ข้อคิดมีอะไรบ้าง ข้อคิดหรือว่า mindset แรกนะคะก็คือคนรวยเชื่อว่าฉันคุมชะตาชีวิตของตัวเอง ส่วนคนจนเชื่อว่าฉันถูกลิขิตให้เป็นอย่างนี้ค่ะลองดูนะคะว่าเวลาเกิดปัญหาอะไรขึ้นในชีวิตค่ะ คุณคิดว่าตัวเองเป็นเหยื่อ เป็นผู้ถูกกระทำ หรือว่าคุณคิดที่จะหาทางออกจากปัญหา ไม่ว่ามันจะเกิดจากฝีมือใครก็ตาม คนรวยนะคะ เขาจะไม่เสียเวลามานั่งบ่นหรือว่ากล่าวโทษคนอื่นค่ะ แต่จะคิดหาวิธีแก้ไขให้ตัวเองเนี่ยพ้นจากปัญหา เพราะลองคิดดูนะคะว่าไม่ว่าปัญหาจะเกิดจากใครก็ตาม แต่สุดท้ายแล้วก็มีแค่เราเท่านั้นที่ต้องเป็นคนแก้มันค่ะ mindset ที่สองนะคะ คนรวยเล่นเกมการเงินเพื่อที่จะเอาชนะ ส่วนคนจนเล่นเกมการเงินเพื่อไม่ให้แพ้ ถ้าเป้าหมายของคุณคือการแค่มีฐานะพออยู่ได้อย่างสบาย เป็นไปได้มากค่ะที่คุณจะไม่มีทางร่ำรวย แต่ถ้าเกิดเป้าหมายของคุณคือความร่ำรวย คุณจะลงเอยอย่างสุขสบายมากเลยทีเดียว ในหนังสือได้บอกเอาไว้นะคะ หรือคิดง่ายๆค่ะว่าถ้าคุณเล็งที่ดวงจันทร์อย่างน้อยก็ยังยิงถูกดวงดาวค่ะ Mindset ข้อที่สามนะคะ คนรวยทุ่มเทเพื่อความรวย ส่วนคนจนนั้นแค่อยากรวยค่ะ คนรวยจะมุ่งมั่นเต็มที่นะคะ ที่จะสร้างฐานะตราบใดที่มันถูกกฎหมาย แล้วก็ถูกศีลธรรมนะคะ พวกเขาก็จะทำทุกอย่างที่จำเป็นต้องทำเพื่อความร่ำรวยของตัวเองค่ะ แต่ว่าคนจนค่ะ ก็มักจะมีเหตุผลดีๆมากมายนะคะ มาอ้างว่าทำไมความรวยถึงเป็นเรื่องเลวร้าย ทำให้พวกเขาไม่แน่ใจว่าตัวเองเนี่ยอยากรวยจริงๆหรือเปล่านะคะ จำไว้นะคะว่าคุณจะได้สิ่งที่จิตใต้สำนึกของคุณต้องการเสมอไม่ใช่สิ่งที่คุณพูดว่าต้องการค่ะ ความร่ำรวยเนี่ยมันไม่ได้มาจากความอยากนะคะ แต่ว่ามันมาจากการตัดสินใจเลือก แล้วก็ตัดสินใจที่จะรวยค่ะ Mindset ข้อที่สี่นะคะ คนรวยคิดการใหญ่ คนจนคิดการเล็กค่ะ กฎแห่งรายได้นะคะ ก็คือคุณจะได้รับเงินเท่ากับมูลค่าของตัวคุณในท้องตลาด รายได้นะคะจะเพิ่มขึ้นตามการสร้างผลกระทบต่อผู้คนค่ะ ลองดูนะคะว่าเราเกิดมาเพื่อมีภารกิจอะไร แล้วก็เรายินดีที่จะช่วยเหลือผู้คนเนี่ยกี่คน จะเป็นคนเดียว สิบ คน เป็นร้อย เป็นพัน หรือว่าเป็นล้านนะคะ นี่คือความหมายของคำว่าคิดการใหญ่ แล้วก็เงินเนี่ยมันก็จะมาตามจำนวนผู้คนที่ได้ประโยชน์จากเรานั่นเองค่ะ Mindset ข้อที่ ห้า ค่ะ คนรวยมุ่งความสนใจไปที่โอกาส ส่วนคนจนมุ่งไปที่อุปสรรคค่ะ คนรวยนะคะจะมองเห็นโอกาสแล้วก็กระโจนใส่มันทำให้ร่ำรวยยิ่งขึ้น ส่วนคนจนนะคะก็จะมัวแต่เตรียมตัวค่ะ จนไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน กฎจักรวาลข้อหนึ่งนะคะที่บอกว่าสิ่งที่เราให้ความสนใจมันจะยิ่งเพิ่มขยายผล ดังนั้นคนรวยจึงได้รับโอกาสมากมายในขณะที่คนจนนั้นมองเห็นแต่อุปสรรคค่ะมีคำแนะนำที่เรียบง่ายแต่ว่าเป็นจริงมากๆเลยนะคะ ก็คือถ้าคุณอยากรวยจงสนใจมุ่งมั่นไปที่การหาเงิน การเก็บออมและการลงทุน แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจนก็ให้มุ่งความสนใจไปที่การใช้เงินแทนค่ะ Mindset ข้อที่ หก ค่ะ คนรวยชื่นชมผู้ร่ำรวยและประสบความสำเร็จคนอื่นๆ ขณะที่คนจนนั้นชิงชังผู้ร่ำรวยและคนที่ประสบความสำเร็จค่ะถ้าเกิดว่าคุณเห็นคนรวยเป็นคนเลวนะคะ คุณจะไม่สามารถรวยได้ค่ะ เพราะว่าเราคิดดูนะคะว่าเราคงไม่สามารถเป็นในสิ่งที่เราเกลียดค่ะ ความคิดเห็นหรือว่าความรู้สึกของเรานะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีผลกับคนอื่นเลยค่ะ แต่ว่ามันส่งผลอย่างยิ่งต่อความสุขและความร่ำรวยของตัวเองจำไว้นะคะว่าเงินเนี่ยมันเป็นแค่เครื่องขยายสิ่งที่ตัวคุณเป็นค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนดีนะคะ การที่มีเงินเนี่ยมันก็จะยิ่งส่งเสริมให้คุณทำความดีได้มากขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าพื้นฐานจิตใจคุณเป็นคนเลวเนี่ยเงินมีมาเยอะก็จะยิ่งส่งเสริมให้ทำเลวได้มากขึ้นเช่นเดียวกัน Mindset ข้อที่ เจ็ด ค่ะ คนรวยคบหาสมาคมกับคนที่มองโลกในแง่ดีและประสบความสำเร็จ ส่วนคนจนคลุกอยู่กับคนที่มองโลกในแง่ร้ายหรือไม่ประสบความสำเร็จเราสามารถเรียนรู้ทั้งทัศนคติแล้วก็วิธีการของคนสำเร็จโดยที่ไม่ต้องเสียเวลาไปลองผิดลองถูกเองค่ะ แทนที่เราจะเย้ยหยันคนรวยนะคะ จงเอาพวกเขาเป็นแบบอย่าง แทนที่จะหลบหน้าจงเข้าไปทำความรู้จัก ซึ่งในยุคนี้เราสามารถทำความรู้จักกับคนรวยหรือว่าคนที่ประสบความสำเร็จได้ง่ายมากๆ ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆนั่นเองค่ะ Mindset ข้อที่ แปด ค่ะ คนรวยเต็มใจโปรโมตตัวเองแล้วก็คุณค่าของตัวเอง ส่วนคนจนจะมองการขายและโปรโมชั่นในแง่ลบค่ะ คนรวยนะคะ เขาจะยินดีเชิดชูคุณงามความดีแล้วก็คุณค่าของตัวเอง ให้ใครก็ตามที่อยากฟัง แล้วก็หวังที่จะได้ร่วมธุรกิจกับพวกเขา คนรวยมักจะเป็นผู้นำนะคะ แล้วก็ผู้นำมักจะเป็นนักโปรโมทที่ยอดเยี่ยมด้วย สิ่งที่สำคัญค่ะ ก็คือผู้นำสามารถทำเงินได้มากกว่าผู้ตามอย่างมหาศาลถ้าคุณเชื่อว่าสิ่งที่คุณมีเนี่ยสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้อย่างแท้จริง ก็จงบอกให้คนรู้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ค่ะ วิธีนี้ไม่เพียงแต่จะช่วยเหลือคนอื่นได้เท่านั้นนะคะ แต่ว่าจะทำให้คุณร่ำรวยอีกด้วย แต่ก็อย่าโปรโมทให้เกินความสามารถของตัวเองนะคะ Mindset ข้อที่ เก้า ค่ะ คนรวยมองปัญหาเป็นเรื่องเล็ก คนจนมองปัญหาเป็นเรื่องใหญ่ค่ะหนทางสู่ความมั่งคั่งเนี่ยมันจะเต็มไปด้วยกับดักหลุมพรางแล้วก็ปัญหานะคะ แต่ว่าคนรวยเนี่ยจะเลือกมองหาวิธีที่จะผ่านมันไปให้ได้ แต่คนจนจะพยายามทุกวิถีทางที่จะหลีกเลี่ยงปัญหา ซึ่งสุดท้ายแล้วนะคะ ก็ต้องมาเจอกับปัญหาความจนแล้วก็ความทุกข์ยากอยู่ดี ดังนั้นจงเลือกเองค่ะว่าอยากเจอปัญหาแบบไหน ลองคิดดูนะคะว่าถ้าเกิดว่าวันนี้เรามีทัศนคติที่เข้มแข็งในระดับที่สองแล้วไปเจอปัญหาระดับห้าก็ย่อมดูว่าเหมือนปัญหาเนี่ยใหญ่นะคะแต่ถ้าเกิดเราพัฒนาตัวเองให้มีทัศนคติขึ้นมาถึงระดับแปดหรือระดับสิบเมื่อเจอปัญหาระดับห้าเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเรื่องเล็กลงไปในทันทีทั้งที่ปัญหานั้นเป็นปัญหาเดียวกันนะคะดังนั้นจงพัฒนาตัวเองให้อยู่เหนือทุกปัญหาค่ะทัศนคติข้อที่สิบนะคะคนรวยเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยมส่วนคนจนเป็นผู้รับที่ยอดแย่ค่ะคนส่วนใหญ่มักจะเป็นผู้ให้ที่ดีนะคะแต่ว่าเป็นผู้รับที่แย่เพราะมักจะคิดว่าตัวเองไม่คู่ควรค่ะซึ่งจริงๆแล้วนะคะการให้แล้วก็การรับเนี่ยมันเป็นเหมือนสองด้านของเหรียญเดียวกันค่ะไม่มีสิ่งไหนดีกว่าเหมือนกับร้อนกับเย็นซ้ายกับขวาในกับนอกนะคะที่มีความสำคัญเท่าเทียมกันเมื่อเราให้แล้วรู้สึกดีก็จงมอบความรู้สึกนั้นให้คนที่อยากจะให้เราด้วยโดยการเต็มใจเป็นผู้รับค่ะ Mindset ที่สิบเอ็ดนะคะคนรวยเลือกที่จะได้รับเงินตามผลงานส่วนคนจนเลือกที่จะได้รับเงินตามระยะเวลาที่ทำงานคนรวยมักจะเลือกรับเงินเป็นส่วนแบ่งจากผลกำไรของบริษัทแทนการได้รับเงินเดือนสูงๆค่ะเพราะพวกเขาเชื่อในคุณค่าแล้วก็ความสามารถของตัวเองโดยไม่ต้องการความมั่นคงเป็นหลักประกันส่วนคนจนนั้นมักจะเอาเวลาไปแลกเงินนะคะซึ่งมันก็ขัดกับกฎความมั่งคั่งในข้อที่ว่าอย่าให้มีเพดานจำกัดรายได้ของคุณค่ะMindset ที่สิบสองนะคะคนรวยเลือกทั้งสองทางส่วนคนจนเลือกทางใดทางหนึ่งเมื่อต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะจงตั้งคำถามกับตัวเองว่าฉันจะมีทั้งสองอย่างได้ยังไงคนจนนะคะมักคิดว่าเขาจะต้องเลือกระหว่างเงินและสิ่งต่างๆในชีวิตทำให้พวกเขานั้นหาข้ออ้างมาทำให้เรื่องเงินเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญรองจากสิ่งอื่นๆซึ่งที่จริงแล้วเป็นทัศนคติที่ไม่ถูกต้องค่ะหากถามว่าอะไรสำคัญระหว่างแขนกับขาก็เป็นไปได้ที่มันน่าจะสำคัญทั้งสองอย่างถูกไหมคะดังนั้นหากต้องเลือกทั้งสองอย่างคือแขนกับขามันก็เหมือนคุณต้องเลือกที่จะทั้งมีเงินแล้วก็มีความสุขด้วยค่ะ Mindset ข้อที่สิบสาม คนรวยสนใจมูลค่าสินทรัพย์ส่วนคนจนสนใจแต่รายได้จากการทำงานค่ะมาตรวัดความมั่งคั่งที่แท้จริงคือมูลค่าสินทรัพย์ไม่ใช่รายได้จากการทำงานนะคะคนรวยเนี่ยจึงทุ่มพลังแล้วก็เวลาไปกับการเรียนรู้เรื่องการลงทุนค่ะส่วนคนจนจะคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของคนรวยจึงไม่ศึกษาเรียนรู้แล้วก็ยังคงถังแตกต่อไปเคล็ดลับของคนรวยนะคะก็คือมีวิถีชีวิตที่เรียบง่ายเพื่อให้มีเงินออมไว้ลงทุนมากยิ่งขึ้นนั่นเองMindset ข้อที่สิบสี่นะคะคนรวยเก่งเรื่องการบริหารเงินส่วนคนจนเก่งเรื่องการบริหารเงินแบบผิดๆค่ะถ้าคุณยังไม่สามารถแสดงให้เห็นว่าคุณจะจัดการกับสิ่งที่มีอยู่ในมือได้คุณก็จะไม่ได้รับอะไรเพิ่มนะคะเมื่อบริหารเงินเป็นจึงจะมีเงินมากค่ะต้องมีทักษะในการบริหารเงินก้อนเล็กๆให้ได้ก่อนนะคะแล้วถึงจะสามารถมีเงินก้อนใหญ่แล้วก็รักษามันเอาไว้ได้ เงินถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ของชีวิตนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเรียนรู้ที่จะมีวิธีควบคุมการเงินชีวิตก็จะดีขึ้นได้ในทุกๆด้านค่ะ Mindset ที่ สิบห้า นะคะ คนรวยทำงานหนักเพื่อตัวเอง ส่วนคนจนทำงานหนักเพื่อให้ได้เงินค่ะ คนจนจะทำงานหนักและใช้เงินทั้งหมดที่หามาได้ พวกเขาจึงต้องทำงานหนักตลอดไป ส่วนคนรวยนั้นทำงานหนักเพื่อสะสมเงินแล้วนำเอาเงินนั้นไปลงทุน พวกเขาจึงไม่ต้องทำงานหนักอีกคนจนหาเงินเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับวันนี้ ส่วนคนรวยหาเงินเพื่อลงทุนในวันข้างหน้า คนรวยมีเงินมากแต่ใช้จ่ายนิดเดียว ส่วนคนจนนั้นมีเงินนิดเดียวแต่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยค่ะ Mindset ข้อที่ สิบหก นะคะ คนรวยมุ่งไปข้างหน้าแม้จะหวาดกลัว ส่วนคนจนปล่อยให้ความกลัวหยุดยั้งตัวเขาเองความผิดพลาดมากๆของคนส่วนใหญ่นะคะ ก็คือรอให้ความกลัวลดน้อยลงก่อนถึงค่อยลงมือทำ แล้วก็มักจะลงเอยด้วยการนั่งรอตลอดไปค่ะ จริงๆแล้วคุณสามารถประสบความสำเร็จได้โดยที่ไม่ต้องขจัดความกลัวนะคะ แต่ก็ต้องไม่ยอมให้ความรู้สึกเหล่านี้เข้ามาครอบงำถ้าคุณเต็มใจจะทำแต่เรื่องง่าย ชีวิตจะกลายเป็นเรื่องยากค่ะ แต่ถ้าเกิดคุณเต็มใจที่จะทำเรื่องยาก ชีวิตจะกลายเป็นเรื่องง่าย อยากให้จำไว้นะคะว่าช่วงเวลาที่จะทำให้คุณเติบโตได้ คือในขณะที่รู้สึกอึดอัดค่ะ พื้นที่สบายนั้นไม่ช่วยให้ใครเติบโต ดังนั้นนะคะ ทุกครั้งที่จะทำเรื่องใหม่จะรู้สึกอึดอัด แต่เมื่อเราทำบ่อยๆ จนชำนาญขึ้น เราก็จะรู้สึกสบายขึ้นนะคะ ซึ่งการยิ่งขยายขอบเขตความสบายของเราออกไปได้มากเท่าไหร่ ขอบเขตของความร่ำรวยแล้วก็รายได้ก็จะยิ่งกว้างขวางขึ้นเท่านั้นค่ะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ mindset ที่ สิบเจ็ด ค่ะ คนรวยเรียนรู้และเติบโตอยู่ตลอดเวลา ส่วนคนจนนั้นคิดว่าตัวเองรู้ดีอยู่แล้วค่ะ คนจนมักจะพยายามพิสูจน์ว่าตัวเองนั้นเป็นฝ่ายถูก แล้วก็เข้าใจไปซะทุกเรื่องนะคะ แต่ว่าคนรวยนั้นใส่ใจกับคำแนะนำแล้วก็พยายามเรียนรู้ทุกอย่างลองคิดดูนะคะว่าถ้าเกิดว่าคุณเอาแต่ทำสิ่งที่คุณเคยทำ คุณก็จะได้รับผลลัพธ์แบบที่เคยได้นั่นแหละ แต่ถ้าเกิดคุณมีวิธีทำใหม่ก็มีโอกาสที่จะได้ผลลัพธ์ใหม่ด้วย จบไปแล้วกับ สิบเจ็ด Mindset ของเศรษฐีนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ใครชอบข้อไหน หรือว่าคิดว่าข้อไหนโดนใจที่สุด คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะคะ แล้วก็แชร์ออกไปให้เพื่อนๆได้ฟังด้วย สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ SumMoney ลาไปก่อนพบกันใหม่ใน episode หน้า สวัสดีค่ะ